สวัสดีทุกท่านผู้กำลังติดตามรับชมคลิปรีวิวอสังหาริมทรัพย์คลิปนี้ของผมนะครับ วันนี้ผมมารีวิวบ้านหลังนี้สีเทาๆเนี่ย ที่ หมู่บ้าน สีวลีสองรังสิตนะครับ ซึ่งก็เป็น หมู่บ้านของหลายๆท่าน ได้ยินชื่อสีวลีก็คงจะรู้ว่าเป็นของ Land and House นะครับ และเป็นสีวลีโครงการที่สองของแถวนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโครงการที่ใหม่กว่าโครงการที่หนึ่งนะครับ อยู่บริเวณ รังสิตนครนายกเลยนะครับคลองสองนะครับอยู่แถวๆคลองสองซึ่งเป็น ทำเลค่อนข้างดีเลย อนาคตมีรถไฟฟ้าผ่านหน้าโครงการหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ เป็นบ้านที่ เล่นระดับได้น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เป็นบ้านทรงจั่ว ซึ่งก็ทำหน้าตาของตัวบ้านออกมาได้ สวยคลาสสิก แล้วก็ดูไม่แบบ ไม่เลี่ยนนะฮะหลายๆหลังนี่ผมพาไปทำโครงการหลายๆหลังก็จะทำแบบ ทรงหลุยทรงคลาสสิกมากจนเกินไปจนมันดูเลี่ยนไป หลังนี้จะดูเรียบๆ modern modern นะครับ ไล่เรียงกันมาทีละส่วนนะครับ สังเกตทางเข้านะครับ เป็นทางเข้ากว้างขนาดแบบรถเข้าพร้อมกันได้สองคันเลยนะครับ บ้านเลขที่เนี่ยห้าเก้าหนึ่งนะครับ หมู่บ้านนี้จะเป็นแบบบ้านเลขที่ที่แบบไม่ไม่มีทับนะฮะก็จะเป็นบ้านเลขที่ที่เขาแจกแจกบ้านเลขที่แบบเป็นหลังๆไปเลย หลังนี้เลขที่ห้าเก้าหนึ่งอยู่ซอยสามสิบเอ็ดซึ่งก็เป็น ซอยที่ไม่ได้ลึกจนเกินไปนะครับผ่านสโมสรนะครับสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วเขามีสนามบาสเกตบอลสนาม เทนนิสด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เอาไว้ปลูกต้นไม้นะฮะเป็นกระถางต้นไม้ยกสูงขึ้นมานะครับให้เป็นลักษณะคล้ายๆฉาก พอดีช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์คนงานหยุดไปก็อาจจะไม่ได้มีการรดสามารถที่จะปลูกทดแทนได้นะครับ เนี่ยนะฮะบ้านเลขที่ห้าเก้าหนึ่ง ก็จะเป็น ฝั่งซ้ายของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นสเปซกว้างกว้างเลยแล้วก็ทำหลังคาหลังคาโรงจอดรถออกมาสามารถจอดได้สี่คันนะครับหลังนี้ ตัวบ้านเนี่ยเข้าหันหน้าทางทิศเหนือเพราะฉะนั้นน่ะ หน้าบ้านก็จะร่มอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สีเขียวเนี่ย โอบล้อมจากด้านขวา ด้านหน้าด้านขวาแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ถ้าถ้ามีรถจอดมากกว่าสี่คันก็สามารถที่จะสละพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับเทพื้น นะครับเพื่อให้ เป็นที่จอดรถได้อีกประมาณสองคันก็ทั้งหมดเป็นทั้งหกคันนะครับ มีพื้นที่สีเขียวอยู่หน้าบ้านจะสังเกตว่ารั้วเนี่ย หลังนี้จะทำเป็น รั้วสองท่อนนะครับเปิดซ้อนกันได้แบบนี้นะครับก็จะเก็บ เป็นพื้นที่เก็บรั้วเนี่ยเล็กๆแบบนี้ อาจะทำเป็นลักษณะของรั้วที่เล่นระแนง ที่มีความหนาอยู่ตรงกลางนะครับสวยดีนะครับ แล้วก็ ทางเข้านะครับก็จะสังเกตว่าบ้านเนี่ย ด้านในจะสูงกว่าด้านนอกค่อนข้างมากนะครับ ก็จะขึ้น step ไป สอง step เลยนะครับ หลังนี้ให้สีกระเบื้องเนี่ยเป็นสีเทาซึ่งมีเส้นแร่ต่างกันนะครับ เนี่ยนะฮะทางขึ้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีการตัดขอบและมีการใช้กระเบื้องสีเทาเข้มในบางจุดจุดตรงกลางแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เฉลียงหน้าห้อง ผู้สูงอายุห้องนี้เดิมทีนะครับ เป็นโรงจอดรถนะครับ ก็ หลังนี้ได้รับการต่อเติมเป็น ห้องชั้นล่างเรียบร้อยนะครับ มี ปลั๊กไฟให้ใช้ซ่อนอยู่ตรงนี้กันน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สามารถวางของนะครับ เอา เอ่อเก้าอี้ ออกมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้นะฮะวางกาแฟกาแฟตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเฉลียงที่ มีชายคานะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แล้วก็กว้างพอที่จะวาง โต๊ะ เล็กๆได้ด้วยซ้ำนะครับ ก็ถัดเข้ามายังส่วนของตัวบ้านนะครับ จะสังเกตว่าตัวบ้านเนี่ย จะเป็น modern เลยนะครับ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง modern ทางขวามือจะเป็นแผง วางทีวีที่ทำเป็นลายระแนงนะครับ แล้วก็ เบิ้ลผนังยื่นออกมาซ่อนไฟ แอล อี ดี ไว้ด้านหลังนะไฟก็จะออกด้านข้างสองฝั่งอย่างนี้ นะครับ มีปลั๊กไฟไว้ให้ใช้เสียบทีวีและเครื่องเสียง ด้านบน จะสังเกตการแบ่งพื้นที่ด้วย ฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมบริเวณเหนือ โซนรับแขกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝ้าซ่อนไฟ นะครับ มีไฟ indirect light แล้วก็มีไฟดาวไลท์สี่ดวงด้วยนะครับ และชุดโซฟา นะครับ ขนาดสามที่นั่งรูปตัว L แบบนี้ พร้อม นะครับ โต๊ะกลาง ที่เป็น โต๊ะกลางซ้อนกันแบบนี้นะครับ บ้านหลังนี้ตกแต่งไว้เป็นส่วนของผ้าม่านและเฟอร์นิเจอร์ เฉพาะห้องรับแขกนะครับ เพราะว่างบประมาณในการตกแต่งส่วนใหญ่ของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นการต่อเติม ห้องนอนชั้นล่างเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง นะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูกัน ฝั่งด้านนี้จะมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารขนาดยาวนะครับ มีเก้าอี้ไว้ให้หกตัว ซึ่งสามารถเพิ่มได้อีกฝั่งละตัวเป็นฝั่งละสี่ตัว และปิดหัวปิดท้ายได้อีกสองตัว เป็นทั้งหมดสิบคน สิบที่นั่งนะครับ พร้อมเอ่อโคมไฟ นะครับ โต๊ะอาหารห้อยลงมาแบบนี้ และ จุดหยุดสายตาก็คือผนังที่เป็นลายระแนงล้อไปกับผนังวางทีวีแบบนี้นะครับ ติดเครื่องปรับอากาศให้นะครับ เป็น อินเวอร์เตอร์ด้วยประหยัดไฟ นะครับ นี่ก็จะเป็นฝ้าหลุมเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เนี่ยฮะ ก็จะไม่ได้ซ่อนไฟ แอล อี ดี เหมือนโซนนู้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีไฟ โคมไฟห้อยลงมาเหนือโต๊ะอาหารห้อยลงมาอีกทีหนึ่ง นะฮะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว ที นะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ซ้าย ยื่นออกไปแล้วก็พื้นที่ขวา ซึ่งพื้นที่ขวาเนี่ยก็จะเป็น ส่วนที่อยู่ ที่มีประตูนะครับ ทางเข้าโรงจอดรถเดิมนะฮะ ซึ่งโรงจอดรถเดิมเนี่ย ได้รับการ ต่อเติมเป็นห้องนอนชั้นล่างเรียบร้อยแล้วหนึ่งห้องนะครับ หรือจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ก็ได้เช่นกันนะฮะ จะเป็นห้องทำงานทางฝั่งนี้ ซึ่งจะมองออกไป อย่างหน้าบ้านได้ แขกไปใครมา มาติดต่องานสามารถเดินเข้ามาในห้องห้องนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเห็นว่า ด้านซ้ายด้านนี้มีบันไดอยู่นะครับ เป็นบันไดที่ มีชั้นพักแล้วก็โค้งขึ้นไปทางฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นใต้บันไดก็เหมือนกับหลายๆหลังนะครับ ก็จะทำเป็น พื้นที่เก็บของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกดกระเด้งด้วยนะครับ มีมือ เปิดปิดด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟติดตั้งไว้ให้ เก็บของหาของในตอนกลางคืนได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ ด้านหลังก็จะมีแบ่งออกเป็นสองฝั่งเช่นกัน จะเป็น ฝั่งนี้ซึ่ง นะครับ มีห้องครัวอยู่ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่ใช้ได้เลย จะสังเกตว่าพื้นเนี่ย จาก กระเบื้องลายหินที่เป็นอ่อนๆ เขาจะใช้เส้นแร่ที่มันหนักขึ้นนะครับ จะเป็นสีเข้มขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับห้องครัวที่มีการ สามารถที่จะทำอาหารหนักๆได้เลยนะครับ มีเครื่องดูดควันทำอาหารเป่าไปด้านนอกด้วยนะครับ พร้อมชุดเคาน์เตอร์ครัว built-in นะครับ ตัวยาว มีลิ้นชักทางฝั่งขวามือ เอ้ย ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีตัว อ่างน้ำนะครับ ซิงค์ล้างจานแบบ multifunction นะครับ มีก๊อก มีที่ล้างแก้วนะครับ มีตัวนี้ที่ดึงออกมา มีสายปรับ แล้วก็มี ที่ปรับระดับน้ำให้มัน ฟุ้งกระจายนะครับ หรือเป็นเส้นตรงได้ เตาแก๊สนะครับ ขนาดสองหัวนะฮะ พร้อมเครื่องดูดควันทำอาหาร แบบนี้เลยนะครับ ห้องครัวนี้ก็จะมีหน้าต่างซึ่งสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีประตูไปทางด้านหลัง นี่นะครับ สังเกตว่า ก็จะเป็น ลานซักล้างนะครับ ลานซักล้างยาวไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระบะ นะครับ เป็นกระบะที่เผื่อเอาไว้ให้สามารถที่จะปลูก ไม้ที่เป็นไม้ รั้วนะครับ ให้เป็นจุดอยู่สายตาหลังบ้านนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวในแนวตั้งนะฮะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะมีนะฮะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่ทำเป็นพื้นที่สีเขียวได้ตลอดแนวยาวเลยนะครับพร้อมด้วยแผ่นอิฐทางเดินนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ทำผนังเรียบๆแต่ว่าทำให้น่าสนใจ ขึ้นมาในหลายๆจุดด้วยตัว texture ปูนพ่นผนังแบบนี้นะครับเนี่ย จุดนี้นะครับแล้วก็จุด ด้านบนนี้ก็จะเป็น texture เดียวกันนะครับตัดกันสวยๆ นะครับหลายๆจุดก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า ยังไม่ได้พาเดินรอบๆบ้านนะครับทางด้านนอก เนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ที่ เดอปูแผ่นทางเดินไว้ ถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวก็เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะทำเป็นลาน ซักล้างหลังบ้านนะครับ และก็นี่นะฮะก็จะมี ห้องแม่บ้านด้วยนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ห้องนอนแม่บ้านนะครับซึ่ง ข้างๆกันก็จะเป็น ห้องน้ำของคุณแม่บ้านนะครับก็ ปูกระเบื้องใหม่สุขภัณฑ์ใหม่ สวยใสสะอาดดีนะครับ อ่า กลับไปยังภายในบ้านเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่ก็เป็นส่วนครัวที่คุณแม่บ้านเนี่ยสามารถที่จะ access ได้ผ่านทางครัวเนี่ยนะครับเข้ามา ภายในบ้านได้ผ่านทางครัวนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงข้ามห้องครัวก็จะเป็น ห้องน้ำชั้นล่างซึ่งห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเนื่องจากมีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะครับ ก็จะ มีฝักบัวนะครับมีฝักบัว แล้วก็ลายเนี่ยก็จะเป็นลายหินอ่อนมีกระจกบานใหญ่ซ่อนไฟ แอล อี ดี ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ ทางใต้นี้ก็จะเน้นกระเบื้องที่เป็นแบบร่องให้เล่นกับไฟ นะครับสวยๆเลย สุขภัณฑ์ใหม่นะครับอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นชั้นล่างเนี่ยก็จะมี ห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ ต่อขึ้นไปยังชั้นสองเนี่ยระเบียงเอ่อขอโทษนะบันไดนะครับ บันไดจะสังเกตว่าบันไดนี่ค่อนข้างกว้างเลยขนาดประมาณสัก กว้างประมาณสักเมตรยี่สิบได้นะครับแล้วก็มี ราวบันไดไม้แท้ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆส่วน ไม้บันไดเนี่ยนะครับก็จะเป็นไม้บันไดเปลี่ยนใหม่นะครับจะเป็นไม้แผ่นไม้แท้ที่ทำสี ไม้เป็นสีแบบสีไม้ธรรมชาติแล้วก็ ลงไม่ได้ลงเงานะก็จะเป็นแบบกึ่งเงาซึ่งก็จะสัมผัส นะครับกับความแบบเป็นไม้นะเวลาเราเหยียบไปก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากนะฮะให้สีออกสี น้ำตาลสวยดีนะครับ ขึ้นมานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นพักนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นชั้นลอย นะฮะเนี่ยนะครับชั้นลอย ซึ่งสามารถที่จะ กั้นได้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเลยนะครับหรือว่าจะเป็น ห้อง อเนกประสงค์นะห้องทำงานก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นระดับที่ผมว่าน่าสนใจนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นไปยังชั้นสองเต็มเต็มห้องเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะฮะและก็ห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้วยมีหน้าต่างด้านข้างด้วยแบบนี้นะฮะ อ่า เนี่ยนะครับ ถึงพื้นที่ทางด้านนี้เนี่ยถ้าอยากจะทำเป็นห้องนอนเนี่ยนะครับ กั้นเป็นผนังเบาทึบไปเลย ก็ยังไม่มืดนะครับเพราะว่ามีช่องแสงขนาดใหญ่ตรงโถงบันไดตรงนี้ นะครับแล้วก็เหลือพื้นที่ทางเดินที่ค่อนข้างกว้างมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้กั้นได้เป็นอีกหนึ่งห้องหนึ่งห้องซึ่งมีระเบียงส่วนตัวอีกด้วยนะฮะ ถัดขึ้นมายังบริเวณโถงบันไดชั้นสองก็เป็นโถงบันไดที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็แจกเป็นอีก หนึ่ง สอง สามนะครับสามห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางเรามาดูห้องน้ำตรงกลางก่อน ก็ลักษณะนี้ได้รับการทุบทำใหม่นะครับมีผนังที่เป็น texture เล่นลายแบบนี้ นะครับ สุขภัณฑ์อุปกรณ์ใหม่นะครับมีกระจกบานใหญ่นะครับมีไฟ แอล อี ดี ซ่อนเป็น indirect light แล้วก็ ห้องนอนชั้นสองห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องนอนชั้นสอง ห้องที่สองนะครับ และแน่นอนนะฮะห้องสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ห้อง master นะครับ ซึ่งห้อง master ก็จะได้ห้องใหญ่ๆแบบนี้เลย อยู่ในส่วนของหน้าบ้านมีหน้าต่างสองฝั่งด้านหน้าและก็ด้านข้างนี้ อ่าแล้วก็ แน่นอนนะครับ master ก็จะต้องมี นะครับห้องน้ำส่วนตัวนะครับก็จะเป็น ซ่อนไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวไฟหล่นนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ช่างมาแก้ไขนะครับ ก็ได้รับการทำใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับทุกห้องเลย ของบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยนะครับผนังก็จะมี ผนังเล่นลายแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น shower box ซึ่งเป็น rain shower ด้วยนะครับมี ช่องบานกระทุ้งระบายอากาศนะครับ อ๋อผมลืมบอกพื้นที่ของบ้านหลังนี้ไปแน่นอนเลยนะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ นะครับก็เรามาสรุปกันทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับหมู่บ้านนะครับสีวลีสองรังสิตนะครับ เอ่อเป็นบ้านเนื้อที่เจ็ดสิบห้าตารางวาได้รับการรีโนเวทปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด สี่ห้องนอนบวกหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะทำเป็นห้องนอนได้ก็เป็นห้าห้องนอนแล้วกันนะฮะเป็นห้าห้องนอน แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ห้องน้ำนะฮะ เอาจริงๆถ้ารวม ห้องแม่บ้านด้วยก็จะเป็นหกนะครับเอาเป็นว่าเป็นห้านอนสี่น้ำหนึ่ง ห้องอเนกประสงค์นะเป็นชั้นลอยนะครับ แล้วก็มีครัวใหญ่นะครับ ตกแต่งสไตล์ Modern นะฮะ ค่าส่วนกลางของหมู่บ้านนี้เนี่ยถูกมากๆนะครับ เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มีครบทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำนะครับ มีโยคะร้อน มีสนามเทนนิส สนามบาสเกตบอลนะครับหมู่แล้วก็บ้านหลังนี้ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ มีห้องผู้สูงอายุชั้นล่างนะครับ เป็นบ้านเล่นระดับสวยๆเลยนะครับ จอดรถได้ถึง สี่ คันนะครับ และถ้าจะทำ ต่อไปทางด้านหลังก็ได้เพิ่มได้อีก สอง คัน เป็นทั้งหมด หก คันครับ บ้านหลังนี้พร้อมที่จะ ขายแล้วนะครับ สามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียด หรือนัดเข้าชมกับผมชวนนท์ได้นะครับ ที่เบอร์ผมเองนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ ใครอยากจะได้บ้านที่มีห้องนอนผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นบ้านของ Land and House นะครับ มีส่วนกลางที่ สวยงามนะครับ ใช้งานได้ดี นะฮะ มีฟิตเนส สระว่ายน้ำ สนามบาส สนามเทนนิส ครบเลยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามกันจนจบคลิปคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงใส่กระดิ่งทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Reviews นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ